เรื่องย่อละคร ผมอาถรรพ์ละครช่อง3เรื่องย่อ ผมอาถรรพ์เรื่องราวของเกศินีน้ำตาลพิจักขณานางแบบสาวที่กำลังเป็นดาวรุ่ง แต่จู่ๆเธอก็ฆ่าตัวตายจากการกระโดดลงมาจากคอนโดหรูของเธอเองทำให้คนทั้งประเทศต่างก็ช็อกไปตามๆกัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่กับเกศินี คดีได้ถูกปิดลงอย่างไม่มีข้อสงสัย โดยระบุว่าเธอได้ฆ่าตัวตายเพราะความเครียด ผมอาถรรพ์เพื่อนสนิทอย่าง มินตราพรีมลบรณิดา เต็ดสิทธิก็ยังคงค้างคาใจเรื่องการตายของเพื่อนอยู่ เธอพยายามไม่ให้คดีนั้นปิดลงง่ายๆซึ่งกวินมาสุ จันยางดีกุลไฮโซหน้าตาหล่อที่มีความสัมพันธ์ลับๆกับผู้ตาย ได้ถูกเข้าใจว่าเป็นต้นเหตุของการตายในครั้งนี้ด้วย ผมอาถรรพ์เมื่อคดียังคงค้างคาไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงซัมวิญญาณก็จำเหตุการณ์การตายไม่ได้ทำให้เกศินีต้องอยู่พยาบาท จนกว่าเธอจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ท่ามกลางโลกของวิญญาณที่น่ากลัว และการหิวโหยที่เธอต้องเจอ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ติดตามชมความสนุกได้ในละครเรื่อง ผมอาถรรพ์ทุกวันจันทร์ลบอังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ละคร ผมอาถรรพ์ออกอากาศตอนแรกวันจันทร์ที่ 13 มกราคม 2563